ถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมถูกต้องจะเห็นว่าไม่ใช่ผู้ที่หนีไม่ใช่ผู้ที่หนี นะ โดยเฉพาะสิ่งทั้งหลายที่สิ่งที่มีอยู่มีอยู่เนี่ย เขามีอะไรให้ดูก็ดูไปเถิด ในโลกนะในสมัยหนึ่งยุคหนึ่ง นะวัตถุทั้งหลายสิ่งทั้งหลายมีนะนะ มีบริโภคใช้สอยจับจ่ายมีอะไรให้ดูก็ดูมีอะไรให้ฟังก็ฟัง นะท่านเลยบอกว่าสิ่งสวยงามในโลกมิใช่กาม สิ่งสวยงามในโลกไม่ใช่กามกามเกิดจากความดำริของบุคคลต่างหาก สิ่งสวยงามในโลกก็ตั้งอยู่ของเขาอย่างนั้นอย่างนั้น เป็นวัตถุชิ้นหนึ่งเป็นรูปธรรมชนิดหนึ่งชนิดหนึ่ง ต่อให้รถยนต์สวยหรูขนาดไหนก็เป็นวัตถุสิ่งหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นตัวของเขาเองไม่ใช่กามเพราะเป็นอัพยากตะอัพยากตาธรรมาไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปตัววัตถุเองอะนะไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งบุญหรือบาปหรือว่ากามจะเกิดขึ้นก็เกิดจากภายในของเราที่ไปตีค่าหรือให้ความหมาย ถ้าเรารู้เท่าทันมีสติปัญญาพอเราก็ไปตีค่าให้ความหมายเพียงแค่สิ่งที่อำนวยความสะดวกเรามีไว้ใช้เพื่อให้เหมาะสมท่านว่าเครื่องอำนวยความสะดวกก็เป็นแค่เพียงปัจจัยสี่ ปัจจัยคือเครื่องเกื้อหนุนเครื่องอำนวยความสะดวกให้เราดำเนินชีวิตอยู่ได้ไม่ลำบากจนเกินไป เราก็อาศัยสิ่งเหล่านี้โดยการรู้เท่ารู้ทัน ทีนี้มาต่อมาก็คือว่า สำนวนหนึ่งได้แก่รู้อะไรไหนเล่าจะเท่ารู้สึกตัว ลืมอะไรไหนเล่าจะร้ายเท่าลืมตัว คนลืมตัวก็ชื่อว่าคนประมาท คนประมาทก็เปรียบเสมือนกับคนตายแล้ว หมายความว่าในขณะที่เราไม่รู้สึกตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยชื่อว่าเราตายไปแล้ว ตายจากสถานภาพของความเป็นมนุษย์ของความเป็นคนโดยเฉพาะสถานภาพของพุทธบริษัท พุทธบริษัทคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถ้าเราลืมเนื้อลืมตัวไม่รู้สึกตัวเหม่อลอยใจลอยจับเจ้าจกมกนั่งซื่อบื้อเออเหลอน้ำลายไหลยืดอย่างเงี้ยนะชื่อว่าเราตายไปเรียบร้อยสถานภาพของพุทธบริษัทขาดไปเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าเคยเทศว่าคนที่ไม่นับว่าเป็นสาวกของพระศาสดาได้แก่คนที่ขาดสติและคนที่นอนหลับ ขาดสถานภาพของความเป็นพุทธศาสนิกชนของพุทธสาวกพุทธสาวิกา นะ คนที่กำลังขาดสติไม่ใช่สาวกของท่านคนที่กำลังหลับไม่ใช่สาวกของท่านสาวกของท่านคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้กำลังมีสติรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ ฉะนั้นบางทีถึงแม้ว่าโดยโดยนิติบัญญัติหรือว่าโดยนิติกรรมหรือว่าโดยรูปแบบภายนอกเนี่ยเราจะได้ชื่อว่าเป็นเป็นพระอ่าเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่บางทีสถานภาพเราก็ขาดบ้าง อ่าสถานภาพก็มีบ้างขาดบ้าง อ่า ฉะนั้นก็คือท่านเลยบอกว่าบาปมากที่สุดบาปมากที่สุดนะ คือความหลงความเผลอ ความไม่รู้สึกตัวความลืมเนื้อลืมตัวบาปมากที่สุด มันสูญเสียมันหมดไปหมดทุกอย่างแล้วทีนี้พอเราไม่รู้สึกตัวไม่รู้เนื้อตัวเนี่ยอะไรอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาครอบงำได้นะบรรดากิเลสทั้งหลายโลภะก็เข้าได้โทสะก็เข้าได้ มนต์ดำไสยศาสตร์อะไรเข้ามาได้ทั้งหมดเลยสูญเสียทีนี้เราก็จะแขวนไปตกไปสู่หน้าของฝ่ายกิเลสมารทั้งหลายพยามารทั้งหลายก็โดนมารกินรวบ นะแต่ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ท่านเลยบอกว่าได้บุญมากที่สุด บุญมากที่สุดก็คือความรู้สึกตัวความรู้เนื้อรู้ตัวเพราะว่าความรู้สึกตัวหรือว่ารู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเป็นการที่มีสติมีกุศลมีสัมปชัญญะมีความตั้งมั่นอยู่ตรงนี้นะทีนี้เนี่ยกิเลสทั้งหลายก็เข้ามาครอบงำไม่ได้นะ เราก็ไม่ตกเป็นทาสไม่อยู่ในของกิเลสมารพยามารทั้งหลายก็เข้ามาไม่ได้ก็เลยบุญมากที่สุด ฉะนั้นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายมาปฏิบัติเนี่ยเป็นบุญชั้นสูงและบุญที่ได้มากที่สุดสูงที่สุดเราเป็นหลักที่ง่ายๆไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรคือความรู้สึกตัวความรู้เนื้อรู้ตัวทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้ว นะคนที่ลืมเนื้อลืมตัวก็ชื่อว่าประมาทประมาทก็เปรียบเสมือนคนตายสถานภาพก็ตายไป นะ รู้สึกตัวไว้เถิดจะเกิดผลฉะนั้นความรู้สึกตัวเป็นคำตอบสุดท้าย เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติแต่ว่าจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกันเริ่มต้นจากตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ก็จบตรงนี้แหละแต่อาจจะไม่ใช่ที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ต่อไปที่นี่ที่นั่นก็ที่เดียวกันไม่มีที่ไหน อากาลิโกพ้นไปจากกาลเวลาและสถานที่ นะไม่ขึ้นอยู่กับมิติไหนกาลเวลาใดๆ นะ ฉะนั้นก็คือเวลามีคนถามนะพระอยู่บ่อยๆเนี่ยถามพระท่านปฏิบัติเวลาไหน พระก็ตอบว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ บางท่านก็เข้าใจ บางท่านก็เข้าใจว่าไม่เข้าใจ แต่ขอให้เข้าใจไว้ด้วยว่า เป็นอย่างนี้แหละนะไม่มีเวลาปฏิบัติ บางคนถามว่าอ้าวก่อนนอน หรือว่า ก่อนอาหารเช้าตอนเที่ยงเหรออะไรต่างๆยังเลือกเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่ถ้าจะมีเวลาอยู่เนี่ยก็ยังไม่ใช่ไม่ต้องมีเวลาไม่ต้องเลือก อาตมาก็เลยเขียนว่านะรู้สึกตัวไม่ต้องเดี๋ยว รู้เนื้อรู้ตัวไม่ต้องเดี๋ยว ต้องที่นี่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอโอกาสไม่ต้องหาจังหวะเหมาะๆโอกาสดีๆ นะเช่นการไปเข้าคอร์สหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นปกติวิสัยแล้วก็รู้ลงไปตรงๆรู้ซื่อๆทุกคนสามารถดูได้รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะและที่สำคัญก็คือว่าให้ตามรู้ท่านก็เทศทุกบทเลยว่าอนุปัสสนากายเยกายานุปัสสีนุคือการตามรู้เดินก็ต้องเดินไปก่อนนะแล้วก็ตามรู้ตามหรือตามรู้สภาพจิตใจต่างๆก็เหมือนกันจิตเตจิตตานุปัสสีจิตก็ต้องเกิดขึ้นก่อนจิตโกรธจิตเบื่อจิตโมโหมันต้องมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นก่อนเราจึงจะรู้ได้ นะถ้าไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นจะอาศัยเป็นที่ตั้งแห่งรู้ได้อย่างไรจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งแห่งรู้ รู้ก็ไม่มีที่ตั้งไม่มีที่ตั้งแล้วจะมีอะไรก็ไม่มีอะไรมันต้องมีที่ตั้งแห่งรู้นะฉะนั้นนักนักวิปัสสนาผู้กล้าน่ะจะไม่กลัวกิเลส นะเพราะประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า กิเลสเกิดหรือกิเลสไม่เกิดประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีกิเลสหรือไม่มีกิเลส แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะเปิดโอกาสเปิดช่องให้กิเลสเผาเราหรือเปล่า ชี้นิ้วใช้งานเราหรือเปล่าจะเปิดโอกาสให้เขาทำงานสืบเนื่องต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นเอง ที่จะไม่ให้เขาเกิดเป็นไปไม่ได้เขาเกิดแน่ๆธรรมชาติผู้มีกิเลสจะไม่ให้กิเลสเกิดจะเป็นไปได้อย่างไร และมีคำกล่าวว่าพระอริยะทั้งหลายที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยที่ท่านยังมีกิเลสอยู่แต่ท่านก็ไม่ทุกข์เพราะกิเลสอีกต่อไปกิเลสไม่สามารถทำให้ท่านเกิดกิเลสได้ท่านไม่เกิดกิเลสกับกิเลสกิเลสเกิดก็ไม่เกิดกิเลสกิเลสเกิดก็เพียงเพื่อให้รู้เกิดขึ้นมาเพียงเพื่อให้รู้อ๋อรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับได้ว่ามันต้องมาแน่ๆมันต้องเกิดแน่ๆเพราะยังมีอยู่ก็เพียงเพื่อให้รู้เกิดมาขณะเดียวก็เหลือแค่ขณะเดียวนะรู้แล้วก็สลายไปรู้แล้วก็สลายไปกิเลสทำงานไม่ได้ ทำงานไม่ได้แต่ก็เกิดอยู่เกิดขึ้นมาเพียงเพื่อให้รู้เพราะหลายคนจะถามอยู่เรื่องเรื่องโกรธเรื่องเบื่อเรื่องฟุ้งอะไรต่ออะไรเนี่ยนะมันเกิดแน่ๆนะยังชำระไม่ได้เป็นสมุจเฉทประหารยังชำระไม่ได้ยังไงก็ต้องมีเช่นความง่วงนะนะความรำคาญชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ความเผลอความใจลอยความเมอนะความคิดฟุ้งซ่านต่างๆจะไม่ให้มีเป็นไปได้อย่างไร ก็อาศัยเขาเป็นที่ตั้งแห่งรู้รู้ว่าเขาเกิด แม้แต่ความทุกข์โดยเฉพาะความทุกข์เนี่ยนะ เมื่อทุกข์เกิดก็รู้ว่าทุกข์เกิดจะได้ไม่ต้องเกิดทุกข์ ถ้าไม่รู้ว่าทุกข์เกิดจะเกิดทุกข์เพราะทุกข์นะทุกข์เกิดมาทีไรก็ทุกข์ทุกทีเลยแต่พอทุกข์เกิดเราก็รู้ว่าทุกข์เกิดเราไม่เกิดทุกข์ทุกข์มีแต่ไม่มีทุกข์ไม่ทุกข์เพราะทุกข์สามารถอยู่กับทุกข์ได้โดยที่จิตไม่ทุกข์ นะทุกข์ก็ไม่สามารถทำให้ท่านเหล่านั้นทุกข์ได้ อยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์ นะอยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์เช่นเบญจขันธ์เป็นกองกองทุกข์ก้อนทุกข์มีชามีเจ็บนะเช่นทุกข์ทั้งหลายที่อาจารย์บรรยายไปเนี่ยสิบข้อเนี่ยปกิณกะทุกข์สภาวะทุกข์ทั้งหลายทุกข์เพราะการหิวข้าวทุกข์เพราะการปวดท้องปวดอะไรต่างๆตามธรรมชาตินะแต่ไม่ทุกข์เพราะทุกข์อยู่กับทุกข์ได้การบริหารขันธ์จัดการขันธ์ เราเลยบอกว่า ถึงแม้เราไม่มีกิเลสนะเพราะหลายคนถาม โยมยังไม่ตั้งใจปฏิบัติหรอกกลัวจะหมดกิเลสยังเสียดายอยู่กลัวจะไม่สนุกนะ โดยเฉพาะผู้ชายนะบางทีมาสารภาพกับอาจารย์เนี่ยกลัวจะหมดอารมณ์ทางเพศอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะกลัวคือไม่ปฏิบัติกลัวจะไม่มีกลัวจะไปเสวยทางกามคุณไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่หมดง่ายๆหรอกนะ ถึงแม้เราไม่มีกิเลสนะเราก็สามารถอยู่บนโลกผืนนี้ได้นะโดยสงบสันติโดยเฉพาะพระอรหันต์ทั้งหลาย นะไม่ต้องอาศัยให้กิเลสเกิดขึ้นก่อนจึงจะสามารถทำกิจหนึ่งหนึ่งได้ ไม่จำเป็นถึงแม้กิเลสไม่มาบัญชาการเนี่ยเราก็ทำได้สติปัญญาอันไหนควรทำไม่ควรทำเป็นสัมมาสังกัปปะดำริตรึกมีความคิดเนี่ยเช่นว่าที่พระเจ้าจะไปเทศที่ไหนไปสอนที่ใดเนี่ยก็มีการดำริ อ่าเป็นสัมมาสังกัปปะเป็นความคิดความตรึกเนี่ยจะไปโปรดคนนี้คนนี้คนนี้เพราะบางคนบอกว่าอ้าวนี้พระอรหันต์ก็ไม่คิดสินะคิด แต่เป็นสัมมาสังกัปปะ ตรึกดำริถูกต้องชอบธรรมที่จะไปช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นประโยชน์ต่อสังคม นะ